ครับก็มาพบกันกับ EP ที่ 4 นะครับ สำหรับ วิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาทำต่อจากที่แล้วนะครับที่เพลงเราจนถึง มีท่อนฮุกแล้วนะครับตอนนี้ผมก็จะได้เพิ่มท่อน ช่วงที่เป็นโซโล่นะครับจบจากฮุกตรงนี้ก็เป็นโซโล่นะครับเพิ่มขึ้นมา ตรงนี้นะครับหลัง จากจบโซโล่นะครับท่อนกลางตรงนี้นะครับผมก็จะให้ขึ้นเป็นท่อนฮุกอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ จะก๊อปช่วงนี้ไปเลยนะครับผมก็ ทำการตัดนะครับ ออกมาแล้วก็ก๊อปปี้ นะครับ ไปเลย เดี๋ยวผมจะตัดเสียงร้องไปด้วยนะครับ แล้วก็ขยายดูนะครับ ขึ้นมาแล้วก็ Copy ไปนะครับผมก็จะ ลากไปเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อเราทำ เสร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับอีกครึ่งหลังแล้วก็ ถ้ามันซ้ำกันเราก็ก๊อปของเดิมนะครับ
เป็นหมาเฮือน ไผสิมาสนใจ ย่างไปทางใด ใครเขามีแต่ไล่หนี เปรียบกับตัวอ้าย หูตั้งห่างสันจีดี คานเข้าหา ปานมาเจ้าบ่ใหญ่ดี เหยียบจนปนปี ใจดวงนี้ที่มันรักเธอ
เราก็ได้ <coughs> ช่วงหลังนะครับ ก็เป็นซ้ำ ตรงนี้นะครับขึ้นมา
หูตั้งห่างสันจีดี คาน
ทีนี้ผมก็ใช้มันซ้ำ2ครั้งนะครับ ซ้ำท่อนฮุก2ครั้ง แล้วก็ จบไปนะครับเดี๋ยวเราลากตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ ผมก็ลากตรงนี้แล้วครับออกมาเลย
เธอ เป็นหมาขี้เลือน ไผสิ
ตรงนี้นะครับอาจจะเพิ่มลูกส่งเข้าไปนะครับเพื่อ ให้มันเว้นจังหวะขึ้นด้วยนะครับ
เป็นหมาขี้
หรือว่าใครจะ จบจากตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปเลยก็ได้นะครับ
เธอ เป็นหมาขี้เลือน ไผสิมาสนใจ ย่างไปทางใด ใครเขามีแต่ไล่หนี เปรียบกับตัวอ้าย หูตั้งห่างสันจี คานเข้าหา ปานมาเจ้าบ่ใหญ่ดี เหยียบจนปนปี ใจดวงนี้ที่มันรักเธอ
ตรงนี้ก็จะเป็น outro นะครับก็เป็น outro แล้วก็จบ นะครับผม คิดว่าผมจะเอา intro นี่แหละครับมาทำลูกจบนะครับ ผมก็มาก๊อปเอานะครับ ก็ตัดทุกแท็กนะครับ แล้วก็ก๊อปเอาเฉพาะ ช่วงที่เราอยากได้นะครับ แล้วก็มาวางตรงนี้ก่อนแล้วกัน ก็ตัดในส่วนที่มันเกินออกมานะครับไม่เอาก็ตัดทิ้งไปนะครับ
เธอ
ก็ ประมาณนี้นะครับก็ทำไปนะครับ คร่าวๆไว้ก่อนนะครับถ้าเรามีเผื่อมีเรามีไอเดีย เพิ่มมากขึ้นนะครับอยากจะ แทรกอะไรเข้าไปนะครับเช่นดนตรีนะครับ มันก็อยู่ที่การจินตนาการและการ แนวคิดของเรานะครับ ซึ่งผมก็ทำคร่าวๆให้ดูนะครับว่า หลักการมันคงประมาณนี้นะครับ ส่วนใครจะเสริมแต่งอะไรเข้าไปก็ แล้วแต่บุคคลเลยนะครับ ซึ่งผมก็จะมาแนะนำแค่วิธีการว่าแนวทางแนวคิดว่าประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่มีวิธีคิด ริเริ่มสร้างสรรค์ยังไงก็แล้วแต่บุคคลนะครับ อาจจะทำดีกว่าผมก็ได้นะครับ ผมก็แค่ ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ ตามนี้ ครับเพลงเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ลองมาฟัง ตั้งแต่เริ่มต้นดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ความฮักของอ้ายมอบให้กับเจ้าผู้เดียว คือปั้นข้าวเหนียวอาจแน่นอยู่เต็มหัวใจ ซื่อสัตย์ยังมา ห่วงหาด้วยความห่วงใย ทั้งตัวหัวใจ มอบให้เจ้านายคนเดียว แต่แล้ววันหนึ่ง ใจมาต้องพังสลาย เหมือนดังฝันร้ายฟ้าผ่าลงมากลางใจ เมื่อเจ้าบอกว่าให้เลิกกันสาให้มันจบไป สุดลงห้องให้บ่มีมองไปคือหมาขี้เหือน เป็นหมาขี้เหือน ไผสิมาสนใจ ย่างไปทางใด ใครเขามีแต่ไล่หนี เปรียบกับตัวอ้าย หูตั้งห่างสันจีดี ข้านเขาเข้าหา ป่านมาเจ้าบ่ใหญ่ดี เหยียบจนปนปี ใจดวงนี้ที่มันรักเธอ
ครับตัวนี้ก็จะเป็นท่อนโซโล่นะครับ ลองมาฟังท่อนสุดท้ายนะครับ ผมลองเอา intro มาทำเป็นลูก outro นะครับ
ใจดวงนี้ที่มันรักเธอ
ครับก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปนะครับ ผมจะลองมาใส่รายละเอียดเข้าไปให้ดูนะครับสำหรับ EP นี้ก็เอาไว้แค่นี้